มีกุศล
มาดูลุงพลแจกแมส
อย่างเช่นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ หลวงปู่ทวดนั้นท่าน พอตอนยังเล็กๆท่านไปนอนอยู่บนเปลมีพญานาคไปเกี่ยวไปพันเปลที่ท่านนอนนางจันนายหูซึ่งเป็นบิดามารดาก็เกิดความตกอกตกใจแต่พอไปดูนั้นไม่เห็นอะไรเห็นแต่ลูกแก้วแสดงว่าลูกแก้วพญานาคทรัพย์สินของพญานาคนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีบุญมีกุศลเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหล็กไหลนะครับ
ใครที่ไม่มีหน้ากากก็จะได้ ใส่หน้ากาก ลุงพลกำลังแจกหน้ากาก
เหล็กไหลพญานาคเป็นแก้วที่เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึก สิ่งเหล่านี้คนมีบุญมีกุศลจะได้ครอบครองคนที่เป็นญาติพี่น้องของพญานาคหนึ่งเป็นคนมีศีลถ้าศีลห้าก็จะศีลห้าบริบูรณ์พูนผลถ้าศีลเจ็ดก็จะรักษาได้นานดนเนาะถ้าศีล227ก็จะเป็นคนที่นับถือลือชัยของญาติโยมทั้งหลายนะครับพี่น้อง นี่แหละเจ้าเฮ็ดบุญตอนเสาร์ให้เจ้าได้บุญหลายเฮ็ดบุญตอนสาย